ค่ะก็ ในเมื่อแบบเจอพวกเรา AF8 นี้นะคะ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ เพลง Theme ของซีซั่นนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ มาพบกับเพลง Theme ของซีซั่นแล้วกันนะคะ
บนทางเดินของความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินโอ้
ภายใต้แสงที่ใจ พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนก็ไขว่คว้า
บนทางเดิน ก้าวไปไกล จะเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
ฉันนั้นไกลกับทางที่มีเหลือเกิน
เหนื่อยสักเท่าไหร่ทุ่มเทกายใจ
เอาให้คนที่ชมตัวเธอ มันควรจะเป็นของเรา ดังๆที่อยู่ในใจ ทุกคนอยากฉันเป็นไป ก็จะกลายเป็นสิ่งให้ได้ มีแต่ใจ ออกจากใจวันสักวัน จะต้องเป็นวันของเธอ
ค่ะ โอ้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหกคนจาก AF8 ค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะโหวันนี้พี่แอนดีใจมากๆเลย ปกติเนี่ยนะคะ โอ้ เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวให้โพสท่าถ่ายรูปสามมุมนะจ๊ะใจเย็นนะคะอ่ะปกติเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอพูดคุยนิดนึง ปกติพี่แอนเนี่ยดูทางทีวีเชียร์ทุกคนเลย ถามความรู้สึกของ The Winner ก่อนละกัน
ครับ
น้องต้นคะ
สวัสดีครับ
น้องต้นรู้สึกไงบ้างตอนที่อาต้อยประกาศออกมาว่าเราเป็น The Winner AF8
แบบ
ค่ะ
ช็อกมากเลยครับ แต่ก็แบบดีใจมากสังเกตตอนนั้นได้ว่าหน้าจะแบบงงๆอะไรเงี้ยครับก็แบบเฮ้ยใช่เราเหรออะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีใจมาก
นะคะ อ่ะแล้วก็เห็นบอกว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยนะคะ ยังไม่เคยที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเหมือนวันนี้เลย ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตแรก แต่ละคนรู้สึกยังไงถามน้องเต๋าก่อน น้องเต๋า น่ารักอ่ะ โอ๊ย ป้ารู้สึกดีใจ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราตั้งแต่ออกจากบ้านมานะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบเห็นแฟนคลับของทุกๆคนมาที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
น้องเหลนค่ะ รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ยก็ตื่นเต้นจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าเราก็ห่างหายจากเวทีไป หลายอาทิตย์อยู่นะคะก็มาครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวเราชอบน้องหลินมากเวลาดูในทีวีน้องหลินเขาจะมีท่าอะไรแบบว่าน่ารักน่ารักแล้วแฟนคลับกิ๊กขอท่าหนึ่งเด็ดๆได้ป่ะ
อะไรอะคะ ไม่มีค่ะปกติหนูเป็นคนเรียบร้อย
อ้าวโห
อยากทราบว่า
เรียบร้อยมากเลย
เรียบร้อยมาก
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น้องต้นครับรู้สึกยังไงครับผม
โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นครับจริงๆแล้วตื่นเต้นไม่แพ้เวทีใหญ่เลยนะครับก็รู้สึก
ค่ะ
แต่ดีใจมากที่เห็นทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราทุกคนก็ดีใจมากครับ
จอยล่ะคะจอยรู้สึกยังไงคะรู้สึกยังไงกับเต๋าคะ
อ๋อ
รู้สึกไงกับเต๋าคะน้องจอย
ก็เป็นพื้นที่ที่ดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะโอเคไม่รู้สึกยังไงวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
มากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ตื่นเต้นมากกว่าครั้งอื่นๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนบอกว่ามากรี๊ดกันนะคะ ก็น่ารักมากทุกคนเลยค่ะ
ต่อไปคชารู้สึกไงบ้างคะคชา คนนี้ก็โดนใจพี่แอนเหมือนกันนะคะน้องคชา
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าพวกเราตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ยังไม่มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีร้องเพลงหลาย
ค่ะ
ๆ เพลงแบบนี้
ครับผม
ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ ยังคอยเป็นกำลังใจและคอยติดตามพวกเราทั้ง 12 คนอยู่
สุดท้ายค่ะน้องแอมสาวสวย
ค่ะก็ครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนะคะ ที่หลังจากออกจากบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากเลยก็ตื่นเต้นมากๆ
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มา เปิดมินิคอนเสิร์ตที่นี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมาสนับสนุนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าAF8 รักทุกคนค่ะ
อ๋อ ถามอีกหนึ่งคำถามก่อนที่เราจะให้6คนเนี่ยนะคะไปโพสต์3จุดให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปกันอย่างเต็มที่เลยนะคะเราจะได้เห็นทั้ง12คนของ AF8 ในคอนเสิร์ตใหญ่บ้างหรือเปล่าเมื่อไหร่ยังไง
The Winner อ๋อโอเคครับ
น้องเต๋า เดินวินเนอร์ก็ได้ค่ะ น้องต้น
วันที่ 29 ตุลาครับ
ที่ไหนคะ
Impact Arena เมืองทองธานีครับ
โอ้ ซื้อบัตรกันหรือยัง <laughs> ฟรีเหรอ
บัตร
ยังไม่เปิดจองค่ะยังไม่เปิดจอง
จะจองเปิดให้จองวันที่ 7 ครับวันที่ 7
วันที่7นี้นะคะก็ไปซื้อบัตรกันได้แล้วก็ไปกรี๊ดกันวันที่เท่าไหร่นะ29 ตุลาคมนี้นั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ก่อนที่น้องๆจะจากเราไปในวันนี้ตามสัญญาเดี๋ยวเราไปโพสต์ตรงนู้นกันเริ่มจาก